มันหรือเปล่าไม่ได้โม้ครับพูดจริงเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยที่แท้ก็ลูกมะพร้าว
เรื่องแค่นี้ทำเป็นกลัวเหรอของหลังข้าดีกว่า
เฮ้ยเอ็งเป็นใครน่ะ
ข้าชื่อพีบ้านข้าอยู่ท้ายหมู่บ้านนี่แหละ ให้แกจะเล่าเรื่องอะไรวะ ข้าเป็นคนแก่ท่าทางน่ากลัวแบบจะขึ้นเขาทุกคืนเลยไม่รู้ว่าจะเป็นผีหรือเปล่า
เออวันนั้นข้าก็เห็นเหมือนกันข้านั่งรถไปกับพ่อผ่านเขาลูกนั้นน่ะข้าเห็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่เขา
อ้าวลุงผีที่โดนสึนามิตายใช่ไหม
ไม่จริงหรอกพวกเองตาฝันแน่ๆผีไม่มีจริงในโลก ข้าพูดจริงนะเว้ยถ้าพวกเองไม่เชื่อเดี๋ยวข้าจะพาไปดู
เฮ้ยจะดีเหรออย่าไปเลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้เองอย่าทำบอดแหกเองต้องไปกับข้า
งั้นไปกันเลยดีกว่า
เร็วๆเลยสิเดี๋ยวก็เช้ากันพอดี
เฮ้ยกลับเถอะ
เอ็งอย่าเสียงดังสิวะเดี๋ยวผีก็มาหรอกรีบๆเดินเถอะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงหนุ่มผี
พวกเอ็งรู้ผีหรือคนวะ
ข้าว่าผีว่ะดูท่าเดินสิน่ากลัวเชียวผีมันต้องลอยไปลอยมามันไม่เดินได้ไหนหรอก
เฮ้ยผีจริงๆด้วยหายไปแล้วพวกเอ็งดูสิ
ไม่จริงหรอกมันต้องอยู่แถวนี้แหละไปหาต่อดีกว่างั้นเราไปกันเถอะ
งั้นข้าไม่ไปกับพวกเอ็งนะ
งั้นเองก็กลับไปเถอะ
เฮ้ยไอ้พวกบ้าแกล้งทำไมคนที่กลัวอยู่
งั้นไปกันเลยดีกว่าจะได้หายกลัวสักทีไป ไป เฮ้ยลุงผีกำลังทำอะไรอ่ะ เฮ้ยลุงผีหางยาวอ่ะ
เฮ้ยผีเป็นลม
ผีที่ไหนเป็นลมได้วะงั้นไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยไปก่อนดิ
เอ็งอะไรไปก่อน
เฮ้ยไปก่อนดิ
เอ็งอะไรไปก่อนเอ็งอะไรไปก่อน
เอ็งอะไร
ลุงลุง
ลุงลุง
อืม
ลุงลุง
อืม
ลุงเป็นไรครับ
เด็กมาทำอะไรกันที่นี่นี่
บ้านลุงอยู่ไหนครับ
อยู่ตีนเขา
ลุงลุกไหวไหมครับ
เสือยกเอ้ย
เดี๋ยวผมพาไปส่งบ้าน
เยย เยย ตามไปตรงบ้าน เองขึ้นไปทำไรแบบนั้นนะ
ผมนึกว่าลุงเป็นผี
ทำไมคิดว่าลุงเป็นพี่อะ
ก็ผมเห็นลุงขึ้นไปบนเขากลางดึกทุกคืนเลย
<laughs> วันนี้มาลุงจะเล่าละเอียดกว่า แต่ก่อนลุงอยู่กับลูกกับหลาน แต่ตอนนี้เหลือลุงคนเดียว ลุงเลยเงา
ลุงก็เลยไปถางหญ้า
ไม่ใช่ ลุงไปช่วยคนอื่นไม่เงา ลูกกับหลานของลุงตายไปกับสึนามิ ลุงไม่อยากเห็นคนอื่นเป็นแบบลุง ถ้าป้าเตียนนั้นคนจะหนีขึ้นทันลุงก็เลยไปทางป่า ถ้าเจอต้นไม้ต้นน้อยลุงจะขุดไปปลูกที่อื่นโลกจะได้ไม่ร้อน
ก็ไม่เห็นต้องทำตอนกลางคืนเลยนี่ครับ
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสึนามิจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไรเลยต้องรีบกันน้อย
โห ลุงไม่เหนื่อยเหรอ
โอ้ไม่เหนื่อยหรอกถ้าลุงเชื่อในสิ่งที่ลุงทำ
อ้าวพี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
สงสัยกลับบ้านไปแล้วมั้งบ้านอยู่แถวนี้
วันหลังเราไปช่วยลุงกันบ้างดีกว่าลุงจะได้ไม่เหงา
พวกเธอมานี่มาลุงจะเล่านิทานเรื่องขี้ฮกให้ฟัง <laughs> ต้นหลอกคอคุดครก ต้นกกปั่นเรือ น้ำใสไหลหวังปลากลังดิกห้าง ปลาดุกตัวใหญ่ขึ้นไปใกล้บนต้นยาง <laughs> พวกเธอว่าจริงหรือเปล่า ไม่จริง ก็นั่นน่ะนิทานขี้ฮกเลย <laughs> นะ
มากับแม่
เสร็จแล้วนะครับ คุณครับอาจารย์แป๊บนึงนะครับ
ซูมออกนิดนึงอยู่
ซูมออกซูมออก
อีกอีก
อ้าวเดี๋ยว
ไป
รีเฟกลงมาตามอีก
ไม่จริงเราแค่กลางฝันให้ได้ผีในโลก
เออ
คัด
โอเค
โอเคครับ
มีอีกไหม
ดูไม้ดิ เดี๋ยวไม่ไม้
มันไม่เดินให้เหนื่อยแล้วนะ
ครับกล้องพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะใครถือครบแปลก
พร้อม
ขออีกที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 
เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวสองที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำแท้เลย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว original
อวัยวะ
ครับ สี่สิบหก
ป๋องแสง
ของบอก
ทำไมเปียกกันหมดเลยครับเนี่ย
ฝนตกครับ อืมอ่านั่นแหละ พี่ยกตัวสูงๆหน่อยครับ
หวาน ไปเอาอะไรดิ